<laughs> ลูกทำอะไรเหรอลูก อ๋อแม่ผมกำลังพาน้องจากที่โดนถูกการ reset ให้กลับมาที่นี่ครับ กลับมาหาแม่แม่ไม่ต้องเสียเวลาเหนื่อยที่ต้องมาเจ็บร่างกายอีกกับจากพ่ออีกนะ <laughs> พ่อดูให้แม่ดูให้หน่อยครับ อ๋อ ดูสิ มันทำได้ดีมากเลยลูก ลูกลองดูสิว่าทำได้ไหม ครับ เออ ไงน้องๆ <laughs> เพิ่งกลับไปอีกตัวหนึ่ง <laughs> ไงไงไงทุกคนไง ไงจ๊ะ ลูกๆของฉันแม่ <laughs> รีบไปเลย เออ หึ เออเกิดอีหยังวะนี่ เออแล้วทำไม เดี๋ยวนะนี่มันลูกฉันจากอดีต แล้วทำไมกลับไปที่นี่ได้อะโดน reset แล้วใช่เหรอ พ่อจ๋า <laughs> พ่อ <laughs> เออ อืม ฮะ มีอะไรมองหาเรื่องเหรอ <laughs> เนาะ เออ แม่ อยากกินพายกับแม่เวลาเดี๋ยวแม่ไปทำพายมาให้นะ จะไหมล่ะพายอ่ะ อืม แล้วทำไมอ่ะ แล้วลูกก็จะได้ดูอนาคตด้วยไง ฮะอะอนาคตเหรอ <laughs> อืมยังไงเนี่ยแม่ฮะ อ้าวไงพี่ชาย พี่ชายมาเมื่อไหร่ครับ พี่ น้อง พี่มีเรื่องคุยกับน้อง มากับพี่หน่อยได้ไหม น้องต้องไปกับพี่นะโอเค พี่มีเรื่องอะไรจะบอกน้อง มาเร็วเข้า อีหยังบ่นี่เอ่มระหว่างรอแม่ก็ไปฆ่าคนให้ทั่วสะใจซะอืม